จี่หนังครับ ไงง่องเลยเนาะครับ จี่หนังครับผม จี่หนัง ครับผม สวัสดีครับ บ่าวไมค์อินดี้ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผม นี่ครับ มื้อนี้ได้มานำเสนออีกแล้ว ได้สำนวนมาฝากพร้อม กินหอยข้าวยัง กินหนังข้าวเบิดครับผม <laughs> ได้สำนวนโบราณมาฝากพร้อม ว่าหยังได้ กินหอยกว่าสิข้าวสิยังนั่น คากิมแต่หอยครับผม บ่ได้กินข้าว ถ้ากินหนังนี่ <laughs> กินหนังแล้ว อั่น ข้าวนี่สิเบิดก่อนหนังครับผม หนังหยำบ่ขาด หนังเค็มหลายครับ <laughs> มาครับ มา แลงนำกันนะครับผม อืม กินหอยข้าวยัง กินหนังข้าวเบิด กินนำกันครับผม สิเบิดทั้งข้าวทั้งหนังบัดนี้ <laughs> ครับ อืม แซ่บครับ แซ่บ หนังนำครับ อืม สุดยอดครับ แม่นความเพิ่นว่าครับผม <laughs> ข้าวเบิดแน่นอนครับผม กินข้าวกับหนัง เส้นเดียวก็อิ่มครับ <laughs> ครับ อืม พิเศษครับผมหน่วยนี้ แน่นอนจะยำได้บ่เนี่ย อื้อ ไงง่องเลยเนาะครับ อืม หนังเหนียวได้ที่ดีหลายครับ อืม สิบ่ได้กินตอนเดียวให้พี่น้องเบิ่ง ยำบ่แล้วจักเทื่อครับ อืม แม่นความเพิ่นว่าล่ะคาจิ้มแต่หอยข้าวบ่ทันได้กินอยู่ <laughs> กินหนังก็ใส่แต่ข้าวเนาะครับเนาะ อืม หอยไข่ครับผม ครับ หนังมัน ผักหอย ฮ้วย ฮ้วย <laughs> อืม บ่ได้เว้าโพดเด้อครับ โอ้ สิบ่เบิดเทิงข้าวเทิงหอย เทิงหนังเทิงหอย ข้าวก็ดายบัดนี้ คายำหนังครับผม หอยขมบ้านเรา หอยจูบบ้านเราครับผม แม่เพิ่นไปขัวมาครับ ขัวมาแต่นายาย อือ หอยเก่าเจ้าของ ยังยังบ่ทันครับ ยำหนังบ่ทันแหลกอยู่ครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม กับสำนวนกินหอยข้าวยัง กินหนังข้าวเบิด สรุปบ่เบิดทั้งหนังทั้งหอย <laughs> หยาบหลายเนาะครับเนาะ ไปครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้การรับเบิ่งรับชมครับผม มื้อหน้าเราพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ไป ขอขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ